ยินดีต้อนรับสู่เมืองพัทยา เช้านี้พัทยาอากาศหนาวเย็นมากนะครับ คาดว่าไม่ใช่ฝุ่น 2.5 แน่นอนนะครับตอนนี้เพราะรถมันน้อย ดูสิฮะเห็นหมอกความเย็นไหมครับ ปกคลุมทั่วเมืองเลยนะครับ โอ้ยระเงียจะนับ เขียวเขียวเขียว ติดไฟแดงนะครับตรงนี้ จะเข้าสุขุมวิทเนี่ยติดไฟแดง เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนพัทยาเหนือนะครับ ไฟแดงอีกแล้วไฟแดงที่2เลี้ยวซ้าย ผ่านตลอด ระวังรถทางขวา เอาละ เรามาดูเส้นพัทยาเหนือกันนะครับ เป็นเส้นที่ ไม่มีเสาไฟแล้วนะครับตอนนี้เป็น เส้นที่ทดสอบนะครับเอาเสาไฟลงใต้ดินนะครับ เท่าที่สังเกตซ้ายขวานะครับ ทั้งเสาไฟทั้งสายโทรศัพท์ไม่มีเลยนะครับ นี่นะครับ สะอาดสะอาดนะครับถ้าถนนทุกสายในประเทศไทยเป็นแบบนี้ โอ้ เห็นไหมฮะ ทางซ้ายขวาไม่มีเขาถอนเอาต้น เสาไฟฟ้าออกไปหมดแล้วนะครับ ติดไฟแดงที่3ครับไฟแดงตรงนี้ แยกปริญญา เขียวแล้ว เขียว7 6 5ทันครับ พอดี เป๊ะ ไปส้ม ยังมีคนหลังคันตามมา 3-4 คัน ฝ่าไฟส้ม วันนี้ทำไมรถเยอะจังปกติรถจะโล่ง ผ่านศาลาว่าการเมืองพัทยานั่นนะครับ ติดไฟแดง อีกแล้วครับท่าน เป็นไฟแดงที่4ตรงนี้เป็นแยกเพชรตระกูลนะครับ ไฟแดงที่4ครับ ตอนนี้ก็ ไฟเขียวนะครับ หลุดจากนี้ก็จะไปสู่วงเวียนปาโลมานะครับ นี่คือแยกเพชรตระกูล นี่คือ ห้างนะครับเทอร์มินอล 21 เงียบ พัทยาช่วงนี้เงียบจริงๆนะครับ โรงแรมก็ทยอยปิดตัวไปหลายที่แล้วนะครับ เพราะไม่มีแขก ข้างหน้านี่ก็จะเป็นโรงแรมดุสิตธานีนะครับ ติดทะเลนะครับ เดี๋ยวผมจะวนขึ้นนาเกลือนะครับ ด้านหน้าโรงแรมดุสิตนะครับ ก็จะมี บรรดา เขามาตั้งของก็คือของในโรงแรมนั่นแหละครับนี่แหละครับ ขายอะไรแม่ดุสิตธานีซาลาปง
ขายปาท่องโก๋
ปาตังโกซาลาเปา
ซาลาเปา
นะครับ วนขึ้นนาเกลือนี่ปาตังโกราวินทาว้าว
ร
ราวินทา
รามอินทรา
โอ้คนกินแล้วก็เนี่ยแต่ละร้าน
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเยอะละ
เริ่มสาแล้วนี่ร้านอะไรตรงนี้นี่ก็
อันนี้ก็อะไร
ครัวซองครัวซองขายครัวซอง
เครป อะไรเกสอะไร
แต่ละที่ก็เพื่อความอยู่รอดนะครับ ไม่มีแขกก็ ย้ายครัวที่อยู่ในโรงแรมออกมาอยู่ด้านหน้านะครับ ติดถนนเพื่อขายให้กับ ผู้คนสัญจรไปมาทั่วๆไป ก็ช่วงนี้วิกฤตโควิด -19 นะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ไปไหนก็ ต้องสวมหน้ากากนะครับ ไม่ประมาทกะไม่ตก แล้วจะอยู่ในรอดในสังคมนะครับ แล้วผมก็จะเลี้ยวเข้าซ้ายมือตรงนี้นะครับ เพื่อไปส่งคุณภรรยา ฟืบนี่คือนาเกลือซอย 18 นะครับ หรือวงอมาตย์นั่นเอง ซอยวงอมาตย์ เลี้ยวฟ้า พอเลี้ยวมาก็จะรู้ถึงความโล่งแล้วนะครับ ปกติซ้ายขวานี่ก็จะมีทั้งร้านรวงเต็มไปหมดปิดหมดแล้วนะครับทยอยปิด โรงแรมในซอยนี้ก็เยอะนะครับ โรงแรมใหญ่ๆในซอยนี้ก็จะมี อะไรนะเซ็นทรานะครับเซ็นทรา
เซ็นทรัลแกรน โฮแมน
โอ้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับว่าเซ็นทราจะมีขายของหรือเปล่านะครับ คงไม่ขายแล้วเพราะมันอยู่ในซอยก็ไม่ได้สัญจรอย่างเส้นนาเกลือนะครับ ตรงไปก็จะเป็นชายหาดแล้วนะครับหาดส่วนตัวเลยนะครับ นี่หาดเซ็นทราครับรั้วใหญ่ๆนี่นะครับ ตรงเข้าออกประตูเล็กตัวนี้ก็ยังเปิดประตูอยู่นะครับ นี่ป้ายตอนนี้จะทำป้ายโรงแรมใหม่มั้งเนี่ย นี่คือเซ็นทรานะครับซ้ายมือคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็อ๋อประตูใหญ่ปิดนะครับนี่ครับปิดประตูเลยนะครับแสดงว่าปิดโรงแรมปิดเลยนะครับนี่อย่างเงี้ยนะครับ ขวามือนี่ก็พีมานะครับ โรงแรมนี่ก็โล่งไม่มีแขกเลยนะครับโรงแรมร้างไปเลยนะครับ ส่วนตึกสูงๆนี่จะเป็นคอนโดนะฮะสรานชนอย่างเงี้ยนะฮะนี่ก็เขา ไม่ต้องปิดนะครับเขามีเจ้าของตึกอยู่แล้วเจ้าของห้องแต่ละห้องนะครับ อันนี้ก็ The Glass House นะครับ The Glass House คอนโดนะครับ นี่อะไรฮะ North Point นะฮะ หลุดจาก North Point ก็จะเป็น อันนี้โรงแรมอะไรนะแม่
พูแมน
พูแมนนะฮะพูแมนวันนี้ก็เป็นยังไงฮะ ก็ไม่มีรถเลยนะครับ แล้วก็ลองบีชอยู่ข้างหน้านี่ก็เงียบกริบเลยนะครับ มาส่งคุณภรรยาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ จอด ให้ดูฮะนี่โรงแรมนะครับปิดนะครับ ที่จริงก็เปิดนะครับแต่ไม่มีแขกพูดง่ายๆนะครับ มีจองมาแต่พอโควิดมาก็ทุกอย่างก็แคนเซิลกันหมดนะครับ ร้านรวงก็ขายไม่ได้แล้วนะครับอย่างร้าน พวก เซเว่นอีเลฟเว่นพวก มินิมาร์ทต่างๆก็ต้องพนักงานก็ต้องออกมานั่งขายของเร่ขายของข้างหน้าเพื่อเรียกยอดนะครับ เส้นนี้ก็เป็นเส้นที่จะออกไปยังเส้นนาเกลือนะครับไปเส้น โรงเรียนโพธิสัมพันธ์ แล้วก็วัดโพนะครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ รั้วสีส้มขาวนี่ก็แสดขาวฮะ สัญลักษณ์ของโรงเรียนเลยนะครับโพธิสัมพันธ์ ฝั่งขวานี่จะเป็นวัดโพธิสัมพันธ์นะครับข้างหน้าก็ไฟแดง เดี๋ยวผมก็จะเลี้ยวซ้ายเพื่อไปสวนนะครับไปรดน้ำต้นไม้นะครับ ไฟเขียวพอดีเลย เลี้ยวขวาก็จะไปเส้นวงเวียนเมื่อกี้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือเส้นนาเกลือแล้วนะครับนี่ฮะป้ายโรงเรียนโพธิสัมพันธ์นะครับ วิ่งไปสัก 2-3 กิโลก็จะถึงตลาดนาเกลือแล้วนะครับ ร้านขวามือนี่ก็ จะเป็นร้านที่โจ๊กคุณน้อยนะครับรถแก๊ป เยอะมากนะครับตรงนี้นะครับผ่านมาแล้ว ใกล้จะถึงแยกไฟแดงนำชัยหรือแยกนาเกลือแล้วนะครับ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นโรงแรมครามนะครับ ติดทะเลเหมือนกันนะครับ ติดกับแบงก์กสิกร สาขานาเกลือนะครับ ข้างหน้าก็ ไฟแดงนะครับ ไฟแดงนาเกลือ กระพริบแล้วครับกระพริบแล้วครับ ตรงไปนะครับจะเป็นตลาดนาเกลือนะครับเลี้ยวขวาก็จะออกสุขุมวิทนะครับ นี่ฮะ เห็นต้นโพอยู่กลางถนนเลยนะครับ นี่คือสัญลักษณ์ ของตลาดนาเกลือนะครับ ถ้าจะไปซื้ออาหารทะเลก็จะอยู่เลนซ้าย ถ้าเราจะไปตรงไปยังสะพานยาวก็อยู่เลนขวาเนี่ยนะครับ มีที่จอดรถนะครับนี่คือตลาดลานโพนาเกลือนะครับ ก็มีจุดคัดกรองของเจ้าหน้าที่เทศกิจของ ศาลาว่าการเมืองพัทยานะครับ นี่คือตลาดนาเกลือนะครับ ปกติช่วงนี้ก็จะมีจัดเทศกาลเดินกินถิ่นนาเกลือ แต่ว่าต้องยกเลิกไปเพราะโควิดนะครับ นี่ฮะตลาดนาเกลือนะครับ ช่วงนี้โรงเรียนทุกโรงก็ปิดนะครับที่พัทยาเนี่ยนะครับ ทั้งโรงเรียนเล็กโรงเรียนอนุบาลนะครับถ้าจอดแล้วก็จบข่าวครับไปไม่ได้ ถนนแคบ ข้างหน้านี่จะเป็นสะพานยาวนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของนาเกลือเลยนะครับ สะพานยาวจริง เป็นจุดเชื่อมนะครับ ใต้สะพานก็เวลาน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ เรือชาวประมงก็จะออกจากตรงนี้เลยนะครับ นี่คือสะพานยาวนะครับ หลุดมาจากสะพานยาวก็จะเป็น ร้านอาหารที่อร่อยที่ดังๆก็คือร้านมุมอร่อยนะครับ ตรงไปเลยนะครับ ซ้ายมือนึงจะเป็นร้านวิวดีนะครับ ตรงไปก็จะเป็นร้านมุมอร่อยนะครับ ผมเลี้ยวขวาขึ้นนะครับ เพื่อที่จะออกสุขุมวิทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพานกันนะครับ นี่ สะพานสั้นนะครับ ไม่ยาวเท่าเมื่อกี้ ย้อนแสงนะครับ ข้างหน้านี่ก็เห็นไหมครับที่ฝั่งนู้นนะครับ เต็นท์ขาวๆก็จะเป็นจุดคัดกรองก่อนที่จะเข้าเมืองพัทยานะครับ ที่มาจากชลบุรีมาจากศรีราชานะครับ นี่ผม มาสู่ชีวิตแล้วครับนี่คือจุดคัดกรองนะครับพัทยาตั้งจุดคัดกรองไว้นะครับ เส้นออกนี่ไม่มีนะครับนี่ที่ว่าการอำเภอบางละมุงนะครับ ซึ่งจะยาวไปนี่ก็จะเข้าสวนของผมนะครับอยู่กระทิงลายนะครับอยู่ตรงวัดหนองเกตน้อยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สำรวจเส้นทาง พัทยาในวันที่หมอกลงจัดนะครับ สิ่งสำคัญชมคลิปแล้วอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ